ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ หลังจากพักผ่อนแล้ว เช้านี้ก็สิพาไปเบิ่งน้ำตกทีลอซูเนาะ ซึ่งห่างจากที่พักอยู่ประมาณ30 40เอ้ย30กิโลนะครับ30กิโลโอ้เด็กน้อยแถวนี้เขาเจ้าแต่งตัวดีตัวละ
จักหน่อยนักเรียน
บ้านเฮาแต่งแบบนี้บ่
จักหน่อยนักเรียนบ่
ยังนักเรียน
เอ้าก็ไปนั่นไปอันนั้นมันเนาะ
ใส่สุด เขาเจ้า
มันก็ยามไปเนาะ บ้านเฮาบางโรงเรียนก็ใส่ก็เห็นบ่คั่น ใส่เป็นชุดไทย
ไทยมื้อวันจันทร์ชุดไทย
อืม ก็บ้านเฮาเขาสิไปใส่ชุดไทยวันจั่งบ้านเฮาบ่มีชุดไทยเขาก็สิเปลี่ยนเป็นชุดอิหยังของเขาบ่รู้ จั่งบ้านเฮานี่คือชุดนักเรียนธรรมดา ปกติ เขาสิไปใส่ วัน
ห่างจากที่พัก30กิโลพี่น้อง กาจีไปฮอด <coughs> ทางเขาอุทยานก็ประมาณ10กิโล10กิโลจากอุทยานไปกะไปฮอดน้ำตกกะ20กิโล เนาะ ฟังเขาเจ้าเว้าสู่ฟังอ่ะเจ้าตื่นขึ้นมาเว้าสู่ฟังเขาเจ้าว่ามันเข้ายากไปยากมายาก เสื้อสีแล้วเครื่องมือเขาเจ้าว่า เฮาบ่เคยมาเนาะบ่เคยมาจักเที่ย ก็บอกว่าท่านใดคุยบ่ท่านใดดอก แต่ว่าเมื่อวานนี่ ยามมื้อแลงขี่รถไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งปล่องทางเขาแล้วนะครับ ไปเห็นปล่องทางเขาแล้ว10กิโลห่างจากที่พัก ก็เลยลองๆไปเบิ่งนะครับ เส้นทางดีพี่น้องช่วงนี้ ดีตลอด นะครับดี แล่นได้เป็นร้อยร้อยกว่าแล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยนะครับคือทางบ้านเฮานี่แหละ เนินเขาก็เนินเขาหน่อยๆ บ่มีเนินเขาใหญ่ อันนี้รถประจำทางตัวนี้
นักเรียน
นักเรียนเตะส่งนักเรียนเตะ
รถนักเรียน รถนักเรียนเพ้อๆอยู่
เจ้บ่ได้เบิ่งเด้ ค่าขับรถเบิ่งว่าท่านเด้
แค่ฝอย
เอาเส้นทางดีพี่น้องเส้นทางดีบ่ต้องห่วงนะครับบ่ต้องห่วง นะครับทางมาจาก อุ้มผางมา จากอุ้มผางเอ้ยจากบนจากอุ้มผางไหม จากพบพระ จากพบพระมาอุ้มผางก็ดี เพียงแต่ว่ามันงอมันสั้นมันสูง แค่นั้นเองนะครับ ภูเขาสูงๆนี่ไต่อยู่ไหล่เขาสูงๆพุ่นน่ะ แล้วก็แล่นวนลงไปไต่อยู่ไหล่เขาต่ำๆพุ่นเหลียวขึ้นมาเห็นเขาแล่นรวยๆอยู่เทิงไป ขึ้นไปสูงๆเหลียวลงมาเห็นเขาแล่นอยู่ในหุบเขาพุ่น นะครับวนไปวนมา เขาว่า1,200กว่าโค้ง ผมว่าบ่แม่นหรอกคนนับมันนับหลงซื่อน่ะมันหลายกว่านั้นคันให้ผมนับ นี่บ่ต่ำกว่า 3,000 โค้ง ถ้าให้ผมนับนะ ซุมนี้บ่แน่อาจสิเมา
โอ้ย
นับหลง <laughs> มันหลายไหมโค้งไหม คือมันโค้งน้อยเขาบ่นับเขานับแต่โค้งใหญ่ๆเตี่ย อันนี้ผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ ถ้าผมนับเนี่ยผมว่าบ่ต่ำกว่า 3,000 แต่คันเขานับโค้งใหญ่ๆเนี่ยก็อาจสิแม่นอยู่เด้อ 1,200 เนี่ย แม่นอยู่นะครับระยะทางแค่ ที่ขึ้นเขาลงเขาอีหลีเนี่ยแค่ ประมาณ100กิโลเนี่ย เนาะประมาณ100กิโล นะครับโค้งคักอีหลีพี่น้อง ถือว่าเป็นเส้นทางเส้นหนึ่งที่โหดที่สุด ที่ผมเคย ไปสัมผัสเนาะ สัมผัสเคยผ่าน เสมอว่าโหดนี่บ่โหดแบบนี้โหดแค่บ่กี่กิโลเอง10กว่าโล เสมออะ
คนมาแต่ไสคือหลายแท้ มีอ๋อมันมีหมู่บ้านอีก
หมู่บ้านข้างในเนาะเขาในเมืองตัว ชายแดน โอ้ข้าวโพดใส่เหล้าไว้คือบ้านเฮาเอาข้าวใส่เหล้าไว้นี่เขาเจ้าแถวนี่ ในราคาจังสิขายบ่ย่านมอดกินก่อนติวะ มียาใส่
บ่แม่นว่าได้ราคาจั่งขาย อาจสิอยู่กับรถขนส่งบ่ อาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้
ห้วยระดับ
มันบ่ได้สะดวกสบายปานนั้นเนาะ
บ่ได้สะดวกก็จริงระดับว่าสามารถเก็บกักข้าวโพดได้เป็นบักเหล้าใหญ่ขนาดนั้นน่ะต้องเป็นคนมีทุนมีเงินนะ สำรวจขนส่งบ่ใช่ปัญหา เพราะว่าบ่ได้ราคาบ่ขาย เพราะมันเหล้าน้อยๆนั่นเนาะ สำเฮียนรีสอร์ท
แล้วเขาเจ้าบ่ได้ว่าเฮ็ดดีเนาะเอาไม้ไผ่มาทุบเฮ็ดซื่อ
หลังบักใหญ่หนึ่ง กะข้าวโพดเป็นฝักเนาะ
ก็นั่นแหละ ทางไปมาปานนี้แหม
เนี่ยทางสะดวกจังซี่บ่ใช่ปัญหาดอกบ่ได้ราคา ผู้มาซื้อก็สิมาซื้อถูกๆกิโลละบาทได้บ่ มันขนส่งลำบากเนาะ ผู้ขายก็สิว่าขายถูกซื้อถูกปานว่าขายหัวละไว้นี่นะมันบ่ถามกินข้าวดอกก็สิว่าตั่ว บ่ล่ะ ไว้ให้มอดกินก็ได้วะ อย่างเก่ง10ล้อแล่นแถวนี่ แต่ก็มีเทรลเลอร์อยู่แล่นอยู่แต่เทรลเลอร์สั้น เป็นเทรลเลอร์สั้นที่ได้มาตรฐานนะครับเทรลเลอร์ยาวแล่นบ่ได้ เลอร์สั้นใส่นั่นก็คัสซีใส่ตู้คอนเทนเนอร์แค่ ตู้เดียวนะครับตู้สั้น เขาแล่นกันอยู่ตอนนี้ เห็นอยู่ว่านเห็นคันหนึ่ง ถือว่าโอเคอยู่เก่งอยู่คนขับ ส่งของกันว่านเนี่ย โอ้ยมันเข้าไล่กันครับ นี่จักโค้งจักหยังให้ว่าแล่น โอ้ หูดับตับใหม่ ผู้เฮาน่ะหันใจนำบ่อิ่ม ฮอดทางแยกเขาน้ำตกทีลอซูเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เลี้ยวซ้ายเนาะมาฮอดป้อมตำรวจนี่เลี้ยวซ้าย น้ำตกทีลอซู เนี่ยฮอดป้อมตำรวจ สามแยก เลี้ยวซ้ายเข้าไปใส่เส้นทาง1288เนาะ ทล1288ตรงไปกันไปทางบ้านแม่จันทางบ้านยังหมดทั้งคนละ บ่เคยมาเตียนะครับ เห็นแต่ป้ายบอก บ้านนี่ยังก่อนเนี่ย บ้านเข้าเจ้าเป็นอ่านยากๆดอก พออ่านได้อยู่แต่หัง เว้ายาก ผมบ่เคยเว้าจั่งซี้อีกเที่ยเนาะ ภาษาอีสานภาษาไทยเฮาเว้าง่ายๆนี่ภาษาเขาเจ้าล่ะว่าอิหยังนี่ โอ้บ้านแม่จัน28กิโลทั้งพี่ ตรงไปทางคุณบ้านอิหยังวะ ชายแดนทั้งนั้น อุณหภูมิเท่าไหร่พ่อ30บ่ยามเช้า
21
อุณหภูมิ21อุณหภูมินอกรถก็21องศาพี่น้อง เส้นทางก็ดีนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง จนไปฮอดอุทยาน ทางเขา ส่วนเข้าไปข้างในบ่ทันเห็น นะครับไปข้างในบ่ทันเห็น พอไปฮอดปากปล่องเขาแล้วว่านนี่ การมันมีที่พักข้างในสิเขาไปพักข้างในพุ่นล่ะว่านนี่ รถสีข้าวโพด พุ่นน่ะ โอ้ยหลายคักแต่ว่ารถบรรทุกนำไปบรรทุก 3-4 คันแล่นนำเรื่อยๆ บ้านหยังก่อนนี่ เดลอ ดี พุ่นน่ะ ชื่อบ้านให้เจ้า เดลอดี ว่าย่างก็ได้ลิ้นแข็ง เริ่มขึ้นเขานิดนึงนะครับก่อนสิฮอดเขตอุทยาน ฮอดที่ทำการ ก่อนสิฮอด ทางเขานะครับ มันฮอดแล้วติ ขึ้นเนินไปนี่ก็แม่นต้น ลงไป400 เมตรข้างหน้าแยก น้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอซูเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดเลย พุ่นละลงไปจอดข้างในพุ่นละ ติดต่อ โอ้ ตกทีลอซูตรงไป ศูนย์ส่งเสริม การมีส่วนร่วม โอ้ สองคันนี่นอนอยู่นี่แต่เมื่อคืนนี้ อ๋อก็นอนในนี่เรื่องก็สำบายตัวนี่เนาะ เอาจอดรอก่อนเขาเจ้าเฮ็ดงาน8 โมงพี่น้องนี่มาฮอดก่อน